เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีธนูประจำเดือนธันวาคม ในเรื่องของความรักการงานการเงินของชาวราศีธนูนั้น จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง อันนี้เป็นการอ่านไพ่แบบรวมๆนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ โอเค ในส่วนแรกอาจารย์ก็จะขอดูดวงในอดีตไล่เลียงไปจนถึงปัจจุบันอนาคตของชาวราศีธนูนะคะ ในส่วนแรกของไพ่ในอดีตของชาวราศี ธนูคือ สามเหรียญ เจ็ด ถ้วย Queen of Pentacles The Magician แล้วก็ต่อมาด้วย Strength นั่นเองนะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลย ใบนี้ในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีธนูอาจารย์ก็เห็นได้ว่าบางคนถ้าเป็นการลงทุนหรือมีธุรกิจมีกิจการอยู่แล้วนะคะ เดิมอยู่แล้วคุณก็จะมีลูกค้านะคะ หรือฐานลูกค้าเดิมมาแวะเวียนมาอุดหนุนคุณดีอยู่แล้วด้วย บางคนอาจจะมีหน้าร้าน บางคนอาจจะ ขายออนไลน์หรืออะไรประมาณนี้ก็ได้ ถือว่าคุณเป็นคนที่มี connection ที่ดีอยู่คนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ บางคนนะคะชอบทำงานเป็นกลุ่มทำงานเป็นทีม มันจะ work มากกว่าทำงานฉายเดี่ยว อันนี้สิ่งที่ชาวราศีธนูเชื่อนะคะมันก็เป็นจริงอย่างนั้นจริงๆนะคะสำหรับไพ่ใบนี้คือถ้าคุณทำงานฉายเดี่ยวหรือคุณจะเหนื่อยมากๆในช่วงอดีตที่ผ่านมา แต่ถ้าคุณทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ คุณจะสบายเลยนะคะ ก็มีอะไรก็แสดงความคิดเห็นช่วยเหลือกันแก้ไขปัญหาร่วมกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งสำหรับไพ่ใบนี้ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ อาจารย์ก็เห็นได้ว่านะบางทีคุณโฟกัสกับการทำงานการหาเงินเยอะแยะมากมาย จนบางทีอาจจะไม่ได้มีเวลาแบบ ไปหาความรัก หรือไม่ได้มีเวลาไปไขว่คว้าเท่าไหร่นักนะ ส่วนใหญ่ถ้าจะมีความรัก ก็อาจจะเป็นคนใกล้ตัวเพื่อนสนิทเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีม เพื่อนร่วมบริษัทกันเพื่อนร่วมโรงเรียนอะไรประมาณนี้ก็อาจจะกลายเป็นความรักได้ คือเรียกง่ายๆว่าเป็นความรักแบบเกิดจากความใกล้ชิดเกิดจากความผูกพันกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่เจ็ดถ้วย ใบเนี้ย จากมองดูตัวภาพนะคะ ก็คงจะพอเข้าใจว่าชาวราศีธนูส่วนใหญ่ในอดีตที่ผ่านมา คุณมีความคิด คุณมีความฝัน คุณมีไอเดียบรรเจิด และไอเดียของคุณน่ะดีมากๆด้วย แต่บางคนนะคะ ขาดเพียงกำลังเงินกำลังทรัพย์นะที่จะทำให้ความฝันหรือไอเดียของตัวเองนั้นเกิดเป็นความจริงขึ้นมา ก็มีหลายคนเช่นเดียวกัน แต่บางคนนะคะ มีทั้งไอเดีย มีทั้งกำลังเงิน มีทั้งกำลังทรัพย์ แต่คุณไม่ลงมือทำมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆนะคะนะนับตั้งแต่วันนี้นะคะ เริ่มไปเลยนะ ถ้าคุณมีไอเดีย มีกำลังเงิน มีกำลังทรัพย์เพียงพอ ให้คุณลงมือทำเลย มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากพอสมควรเลยนะคะ คือคำแนะนำจากไพ่ใบนี้ เอาความผิดพลาดในอดีตมาใช้ในปัจจุบันให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องความรัก บางคนนะคะ เป็นความรักแบบลวงตา เป็นความรักแบบมันอาจจะอยู่ในโลกของจินตนาการ หรือเป็นการแอบรักแอบปลื้มแอบชอบใครสักคนหนึ่ง หรือพูดง่ายๆว่าอาจจะเป็นความรักข้างเดียว ก็ได้เช่นเดียวกัน อาจจะเป็นตัวชาวราศีธนูที่แอบรักใครข้างเดียว หรือใครสักคนหนึ่งแอบรักแอบชอบแอบปลื้มชาวราศีธนูอยู่ข้างเดียว อยู่ในมุมไหนมุมหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะต่อมานะก็คือ Queen of Pentacles ผู้หญิงชาวราศีธนูในช่วงอดีตที่ผ่านมา คุณเป็นคนที่บริหารจัดการเงินได้เป็นอย่างดีด้วย เป็นเหมือนเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งนะคะ ถ้าคุณมีกิจการหรือเป็นนักธุรกิจ เป็นนักลงทุนตัวยงอยู่ในตัวของคุณอยู่แล้วเนี่ย คุณจะทำได้ดีมากๆนะ รู้ว่าการจะเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนกับสิ่งไหนที่มันเจริญงอกเงยนะคะ ในอีก ห้า ปี สิบ ปีหรืออะไรประมาณนี้นะคะ คือคิดในเรื่องของการลงทุนในการเงินการทองเนี่ยตลอดเวลาเลยนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องความรัก ผู้หญิงชาวราศีธนูในช่วงอดีตที่ผ่านมา คุณจะมององค์ประกอบโดยรวม ไม่ใช่มองแค่เพียงความรัก เออ ฉันรักคุณจบ เรื่องอื่นฉันไม่ได้คิด เรื่องฐานะทางการเงิน เรื่องของการทำงานของคุณฉันไม่ได้คิด ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ผู้หญิงชาวราศีธนูจะมองโดยภาพรวมนะคะ ว่าหน้าที่การงานของเป็นเขาเป็นยังไงบ้าง เขารักคุณจริงมากแค่ไหนนะคะ เขาจะพอเลี้ยงดูคุณได้มากแค่ไหน หรือ เอ่อ support คุณได้แค่ไหนอะไรประมาณนี้ คือมัน องค์ประกอบหลายๆอย่างมารวมกัน กว่าจะเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตนะคะ นี่ก็เป็นประมาณนี้ และคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนรสนิยมดีคนหนึ่ง การที่จะเลือกใครเข้ามาสักคนหนึ่งเนี่ย คุณเลือกแล้วเลือกอีกอยู่พอสมควรนะคะ ต่อมาผู้ชายชาวราศีธนูไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้เช่นเดียวกันนะคะว่าคุณถ้าเกิดว่าแต่งงานนะคะ มีครอบครัวเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว เป็นสามีภรรยากันแล้วอะไรเงี้ย ผู้ชายชาวราศีธนูจะมักที่จะชอบให้ผู้หญิงนะคะ เป็นคนที่บริหารจัดการในเรื่องของการเงินนะ เธอจะเอาไปลงทุน เธอจะเอาเก็บแบ่งไว้เป็นค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว ค่าเรียน ค่าหนังสือลูกอะไรก็ว่ากันไปนะคะ คือไว้ใจภรรยานะคะ ที่ เป็นคนบริหารจัดการเงินและเธอก็ทำได้ดีด้วยนะนะคะเอาไปลงทุนบ้างแหละเอาไปบริหารจัดการในเรื่องของการเงินบ้างแหละนะคะแต่ถ้าใครที่แบบ รักใคร่ชอบพอกันเฉยๆหรือการกำลังคบหาดูใจกันอะไรอย่างเงี้ยชาวราศีธนูผู้ชายจะรู้สึกว่าเอ๊ะในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณจะคบหาดูใจกับผู้หญิงที่ค่อนข้างรสนิยมดีเธอค่อนข้างเลือกนะคะการที่จะใช้จ่ายเงินการที่จะซื้อเงินให้มันคุ้มค่าไปเลยบางทีมันอาจจะเป็นมูลค่ามันอาจจะราคาสูงหน่อยแต่มันใช้ได้นานใช้ได้จริงแล้วก็คงทนอันนี้คือสิ่งที่เธอคิดนั่นเองนะคะอันนี้คุณควรที่จะเข้าใจในบริบทการที่มีรสนิยมสูงของเธอด้วยบางทีเธออาจจะมีประมาณว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการของเธอเองหรืออาจจะเป็นเจ้าแม่อสังหาริมทรัพย์ทำงานธนาคารการสินเชื่อการเงินอะไรประมาณนี้เป็นต้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Magician ใบนี้นะคะในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีธนูคุณเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดีคล่องแคล่วว่องไวมากๆเป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องน้อยปัญหายังไงชาวราศีธนูก็ผ่านมาได้ด้วยสติปัญญาของตัวเองเห็นไหม Infinity ที่อยู่ข้างบนหัวของเอ่อ The Magician นะคะนั่นคือความไม่สิ้นสุดมีการคิดมีความคล่องแคล่วว่องไวหัวสมองของคุณนี่ลื่นไหลตลอดเวลาด้วยนะคะแล้วคุณเป็นคนที่ sixth sense แม่นยำมากๆถ้าคนฝันเนี่ยอาจจะฝันแม่นฝันตรงนะคะบางคนอาจจะมีลางสังหรณ์ sixth sense อะไรฉันคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะบางคนจบจากอีกสาขาหนึ่งแต่ได้ไปทำงานอีกสาขาหนึ่งแสดงว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถหลากหลายและสามารถปรับตัวในการทำงานได้เป็นอย่างดีด้วยอันเนี้ยถือว่าเป็นข้อดีของชาวราศีธนูด้วยนะคะและไพ่ใบนี้เป็นคนที่อย่างรู้ดินฟ้าอากาศเหมือนประมาณว่าถ้าเป็นหมอดูหรือนักทำนายดวงก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ชาวราศีธนูก็ทำได้เช่นเดียวกันนะหรือบางคนอาจจะชอบดูดวงทำนายดวงอยากรู้ว่าอนาคตตัวเองจะเป็นยังไงอยากรู้ว่าความรักจะเป็นยังไงอยากรู้ว่าแฟนเก่านั้นจะกลับมาไหมอะไรประมาณนี้คือชอบดูดวงเป็นพิเศษในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะต่อมาใบสุดท้ายคือเสงใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์มีชาวราศีธนูที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีสิงห์อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันผู้หญิงชาวราศีธนูนะในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นคนเก่งคนหนึ่งมีความเป็น working woman สูงมากๆนะคะ คุณไม่ได้หวังพึ่งพาแฟนหรือสามีตลอดเวลาสิ่งไหนที่คุณทำได้คุณก็จะทำไปเลยนะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของไพ่ The Strength นั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งคุณเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนที่มีความประนีประนอมนะคะ รักความสงบนะคะ ไม่ชอบความวุ่นวาย ไม่ชอบความขัดแย้งอะไรประมาณนี้ จึงทำให้สามีหรือแฟนของผู้หญิงชาวราศีธนูนั้นค่อนข้างที่จะให้เกียรติคุณอยู่พอสมควร หรือพูดง่ายๆว่าเกรงใจนะคะ ต่อมาผู้ชายชาวราศีธนูไพ่ใบนี้นะคะ คุณนะคะจะรักใคร่ชอบพอหรือชอบผู้หญิงที่มีบุคลิกที่แบบนุ่มนวลอ่อนโยน มีความประนีประนอมสูง หรือเธอเป็นคนที่ไม่โอ้อวด ไม่คุยโว้อะไรมากมายนะ แต่เธอเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถดีคนหนึ่งนะคะ คืออ่อนน้อมถ่อมตนดีเลยสำหรับผู้หญิงคนนี้นะคะ โอเค นี่คือไพ่ในอดีตนะของชาวราศีธนู ส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดิน ราศีธาตุน้ำ ราศี สิงห์นะคะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นไพ่ปัจจุบันของชาวราศีธนูนะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนั่นเองนะคะ ราศีธนูในปัจจุบันไพ่ใบแรกของคุณคือ The Sun King of Wands The Moon Page of Cups แล้วก็ต่อมาด้วยหนึ่งไม้นั่นเองนะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลย ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีธนูไพ่ The Sun เป็นอำนาจ เป็นความสุข เป็นความสมหวังอย่างหนึ่งที่ชาวราศีธนูคิดหวังเอาไว้ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ สิ่งไหนก็ตามที่คุณมีความพยายาม สิ่งไหนก็ตามที่คุณไม่เคยละละลดหรือไม่เคยท้อแท้หรือไม่เคยย่อท้อต่ออะไรสักอย่างหนึ่งจนมาถึงปัจจุบันอาจารย์รู้สึกว่ามันจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนกับสิ่งที่คุณทำ บางคนมีความพยายามพยายามมากๆ รู้ไหม ความพยายามไม่เคยทรยศใครนะ วันหนึ่งเขาจะตอบแทนคุณด้วยความสำเร็จนั่นเองนะ เหมือนไพ่เดอะซันใบนี้ บางคน มีความสุขมากขึ้นกับการได้เจอคนรักความรักที่เข้าใจมากยิ่งขึ้นแต่ทุกครั้งที่มีความรักชาวราศีธนูจะมีโมเมนต์หนึ่งเวลาที่อยู่กับแฟนก็จะเหมือนเป็นเด็กนะคะ เหมือนมีเสียงสองเสียงสามบ้าง มีความเป็นขี้อ้อนหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาก็คือไพ่ King of Wands ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีธนูในช่วงปัจจุบันนะ คุณจะชอบผู้ชายที่มีความรับผิดชอบ มีความที่เป็นผู้ใหญ่ นะคะ แล้วก็เขามีหน้าที่การงานของเขาที่จะต้องรับผิดชอบ คุณก็มีหน้าที่การงานของคุณที่จะต้องรับผิดชอบ หรือถ้าเรียนอยู่ก็รับผิดชอบในการเรียนของคุณอยู่ เขาก็รับผิดชอบในการเรียนของเขานะคะ ไม่ได้หวังที่จะมาตัวติดกันเหมือนปาท่องโก๋ตลอดเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ นะ บางทีอาจจะมีข้อเสียอยู่บ้างนะ เขาอาจจะบ้างานนะ เขาอาจจะบ้าเรียน หรือเขาอาจจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานของเขาค่อนข้างเยอะก็ได้นะ พอเวลาว่างเราถึงจะได้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณเข้าใจนะคะในการทำงานของเขา เข้าใจในการเรียนของเขา คุณสองคนก็อาจจะเข้าใจกัน แล้วก็สามารถคบกันได้ แบบไม่ได้มีปัญหาอะไรเช่นเดียวกันนะคือพูดง่ายๆเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ คือผู้หญิงชาวราศีธนูต้องการความรักแบบนี้ไม่ต้องการความรักแบบเดี๋ยวงอนกันสามวันดีสี่วันไข้อะไรเงี้ยไม่ไม่ชอบความรักแบบนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยต่อมาผู้ชายชาวราศีธนูนะคะคุณจะโฟกัสในเรื่องการทำงานมากๆในช่วงนี้นะคะเรื่องอื่นเนี่ยรองลงมาเลยนะจึงเห็นได้ว่าผู้ชายชาวราศีธนูให้ความสำคัญกับในเรื่องของการทำงานแล้วก็หน้าที่การงานความรับผิดชอบของตัวเองค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคือมี passion มากๆถ้าพูดเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานจะ active จะมีความกระตือรือร้นทันทีนะอารมณ์ประมาณนั้นแต่ถ้าจะมีความรักจริงๆผู้ชายชาวราศีธนูขอความรักแบบเป็นผู้ใหญ่ได้ไหมขอความรักแบบเข้าใจในการทำงานของผมด้วยนะแล้วก็ถ้าเราว่างแล้วก็เจอกันวันหยุดยาว weekend อะไรเงี้ยแล้วก็ไปเที่ยวกันได้อะไรอย่างเงี้ยขอแค่คุณเข้าใจในการทำงานของผมแล้วก็เข้าใจในการที่ผมแบบทุ่มเทรับผิดชอบในแต่ละงานอะไรประมาณนี้เขาอันนี้คือความรู้สึกของเขาเนาะต่อมานะคะก็คือไพ่ The Moon นะไพ่ The Moon ใบนี้มันเป็นไพ่เหมือนเป็นความลับไม่มีความเปิดเผยหรือมีลับลมคมในอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะบางคนนะคะคุณอาจจะมีความลับอะไรต่อคนรักของคุณหรือเปล่าในช่วงนี้หรือคนรักอาจจะมีความลับอะไรกับชาวชาวราศีธนูอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะคะนะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นแหละนะคะถ้าบางคนนะคะคบหาดูใจกับใครสักคนหนึ่งในช่วงนี้เขาไม่กล้าเปิดตัวคุณไม่กล้าที่จะพาไปหาเพื่อนพาไปหาครอบครัวพาไปแนะนำกับคนรอบข้างนะขอให้คุณสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าคุณอาจจะเป็นคนในความลับของเขาแล้วเขาอาจจะมีตัวจริงของเขาอยู่แล้วก็ได้อันนี้ให้สังเกตเอาไว้ดีๆนะคะแล้วอย่างหนึ่งชาวราศีธนูในช่วงนี้มีเรื่องให้เครียดให้คิดค่อนข้างเยอะบางทีเก็บเอาไว้กับตัวเองจนกลายเป็นความกดดันจนกลายเป็นความเครียดสะสมบางทีมันสะสมมากๆอาจจะพัฒนากลายไปเป็นโรคซึมเศร้าหรือโรคแพนิค ในอนาคตก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะหรือบางทีนะ คุณอาจจะไปเจออะไรที่มันไม่โปร่งใสในที่ทำงานเหมือนกันชาวราศีธนูอาจจะไปเจอคนที่แบบรับเงินใต้โต๊ะความไม่ซื่อความไม่ตรงบางคนมีความซิกแซกไม่มีความซื่อสัตย์หรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ถ้าชาวราศีธนูเจอคุณจะรู้สึกแบบขัดหูขัดตามากๆนะคะกับเรื่องประมาณนี้เนาะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Page of Cup นะใบนี้ก็ชาวราศีธนูคนใดที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองในช่วงนี้ถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่าคุณเขามีความรักเขามีความเอาใจใส่ให้กับชาวราศีธนูได้เป็นอย่างดีด้วยนะนะคะเพราะว่าไพ่ถ้วยเนี่ยมันแสดงถึงความรู้สึกหรือความรักจริงๆที่คนหนึ่งมอบให้กับอีกคนหนึ่งนั่นเองนะคะนี่ก็คือข้อดีของไพ่ถ้วยนั่นเองนะคะถึงแม้นะคะเขาจะอายุน้อยบางทีเขาอาจจะอยากทำให้คุณมีความสุขมีเสียงหัวเราะเล็กๆน้อยๆในชีวิตได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะในสิ่งที่เขาแบบอยากจะทำให้คุณมีความสุขนั่นเองนะคะ หรือบางคนอาจจะเชื่อมโยงไปในเรื่องของบุตรบริวารลูกหลานของชาวราศีธนูก็ได้นะคะ ลูกหลานของคุณในช่วงนี้เขาจะเป็นคนที่ แสดงความรู้สึกแบบตรงไปตรงมาได้เป็นอย่างดีนะคะ ถ้าคุณดูแลเอาใจใส่เขาเป็นอย่างดี เขาเรียนรู้จากการที่คุณนั้นเอาใจใส่เขา แล้วเขาจะเรียนรู้ตรงนั้นแหละเอาใจใส่คุณเช่นเดียวกันนะคะ คือมันเหมือนกระจกเงาคุณทำสิ่งไหนกับเขา เขาก็จะทำสิ่งนั้นตอบแทนกับคุณนั่นเองนะคะ ต่อมาก็คือไพ่ Eight of Wands ใบสุดท้ายในช่วงปัจจุบันของชาวราศีธนูนะคะ คือไพ่ใบนี้นะคะ การทำงานจะโฟกัสมากที่สุดของชาวราศีธนู บางคนมีคนมาเสนองานมาเสนอโปรเจกต์อะไรดีๆแปลกใหม่ที่ชาวราศีธนูไม่เคยทำ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่ามันท้าทายกับความรู้ความสามารถของคุณมากจนเกินไปนะคะ แต่อาจารย์ขอขอบอกว่ามันโอกาสดีๆแบบนี้มันไม่ได้มีเข้ามาเรื่อยๆหรือไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆในชีวิตนะคะ ยังไงก็ขอให้พินิจพิจารณาโอกาสครั้งนี้เอาไว้ด้วยก็แล้วกัน โดยเฉพาะโอกาสในการทำงานนะคะ คุณต้องกล้าที่จะเปิดใจก่อนอันดับแรกนะคะ คุณถึงจะก้าวข้ามผ่านความกลัวทุกๆอย่างไปได้นั่นเองนะคะ โอเค นี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีธนูนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุไฟ ราศีธาตุดินนะ ต่อมาเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ก็คือในเดือนธันวาคมของชาวราศีธนูนั่นเองนะคะ มาดูกันที่ไพ่ใบแรกกันเลย สี่เหรียญ หกถ้วย The Chariot หนึ่งถ้วย แล้วก็ต่อมาด้วยราชินีถือเหรียญนั่นเองนะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลย สำหรับไพ่สี่ สี่เหรียญนะคะ ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าถ้าเป็นในเรื่องของการเงิน การเก็บหอมรอมริบ หรือการเก็บสะสมเงินนะ บางคนอาจจะมีเงินแล้วเอาไปแปรสภาพเป็นไปซื้อที่ดินไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรเงี้ย ชาวราศีธนูจะชอบเป็นพิเศษในช่วงนี้ เป็นเจ้าแม่เป็นเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์เลยก็ว่าได้ในช่วงนี้นั่นเองนะคะ คือจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่แบบ อยากจะเก็บเงินนะคะ บางทีคิดในเรื่องของการที่จะเกษียณก่อนอายุด้วยซ้ำไป บางคนอยากจะเกษียณแบบ ยังไม่แก่เท่าไหร่ก็อยากจะเกษียณแล้ว อยากจะเก็บเงินเอาไว้เยอะๆ และสิ่งไหนที่เป็นของคุณ ใครจะมาหยิบมาจับไปควรได้รับอนุญาต เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนหวงของอยู่พอสมควรในช่วงนี้ รวมไปถึงความรักด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บางคนนะ อาจารย์ขอเรียกว่าเป็นการกักความสัมพันธ์ก็แล้วกัน อาจจะเป็นชาวราศีธนูที่กักความสัมพันธ์ใครเอาไว้นะคะ แต่การกักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะทั้งๆที่ตัวเองอาจจะมีคนคบคนคุยเยอะอยู่แล้วแต่ก็ยังอยากกักเขาเอาไว้ด้วยไม่อยากเสียเขาไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะอาจจะเป็นในกรณีของชาวราศีธนูเองหรือนะคะคนที่แบบคบหาดูใจกับคนที่มีลักษณะอย่างที่อาจารย์กล่าวมาแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ หกถ้วยนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะในช่วงเดือนธันวาคมของชาวราศีธนูนั้นนะคะก็เป็นความรักต่างวัยแต่เป็นความรักต่างวัยที่เข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีบางคนรู้จักสนิทสนมกันมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะหรือต่างแยกย้ายกันไปเติบโตแล้วก็วันหนึ่งกลับมาเจอกันจนกลายเป็นความรักความผูกพันกันเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมานานแล้วนะคะจนกลายเป็นความรักในที่สุดก็ได้นะคะเพราะว่าความรักต่างวัยบางคนนี่มีความสุขมากกว่าความรักวัยเดียวกันด้วยซ้ำไปนะคะ ต่อมาก็คือไพ่ The Chariot นะใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎมีชาวราศีธนูที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันจากตัวไพ่ใบนี้นะคะจะเหมาะมากๆกับคนที่มีการติดต่อสื่อสารหรือมีการพูดคุยคบหาดูใจกับชาวต่างชาติต่างภาษาอยู่ในช่วงนี้นะคะคือมีเกณฑ์เลยแหละมีโอกาสว่าเขานั้นจะมีแผนที่จะเดินทางมาเยี่ยมเยียนคุณที่ประเทศของคุณหรือเดินทางมาหาคุณบางคนอาจจะคุยกันทางโลกออนไลน์มาได้สักพักหนึ่งแล้วเขามีโอกาสจะเดินทางมาหาคุณหรือบินมาหาคุณมาเจอกันตัวเป็นๆเลยก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ The Chariot นี้นั่นเองนะคะคือไพ่ใบนี้พูดง่ายๆว่าเป็นชาวต่างชาตินะคะคือร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ และนะคะจะมีการเดินทางค่อนข้างเยอะนะ ชาวราศีธนูในช่วงนี้บางคนนี่กินนอนบนรถเลยเพราะว่ามันการเดินทางค่อนข้างเยอะถ้าเป็นการทำงานเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สัปดาห์หนึ่งก็เดินทางไปแล้วสามวันอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ต่อมาก็คือ Eight of Cups ใบนี้ ในช่วงเดือนธันวาคมของชาวราศีธนูนะคะก็อยากจะบอกว่าถ้าเป็นความรักคุณมีคนรักอยู่แล้วคบหาดูใจกันดีอยู่แล้วในช่วงนี้เขาจะมีความรักความหวังดีที่มอบให้กับคุณไพ่ถ้วยคืออาจารย์บอกไปแล้วคือความรู้สึกจริงๆคือความรักคือความเอาใจใส่คือความมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันไพ่ใบนี้ก็เช่นเดียวกันนะคนรักของคุณนำความโชคดีมาให้กับคุณนะคุณรู้สึกว่าเหมือนชีวิตมันถูกเติมเต็มมากยิ่งขึ้นตั้งแต่คบหาดูใจกับเขาหรือตั้งแต่มีเขาเข้ามาในชีวิตอะไรก็ว่ากันไปก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่หนึ่งถ้วยนี้นั่นเองนะคะและอีกอย่างหนึ่งสำหรับไพ่ใบนี้คุณทำอะไรก็ตามคุณมักที่จะมี passion ในตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะแล้วตัวเองนั้นรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจกับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณก็อยากจะมอบสิ่งนั้นให้กับคนรอบข้างด้วยเช่นเดียวกัน นะรวมไปถึงอีกบางเรื่องที่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะ เวลาที่คุณตกทุกข์ได้ยากเวลาที่คุณมีปัญหามักที่จะมีมือวิเศษยื่นมาช่วยได้ทันเวลาพอดีอาจจะเป็นมือจากญาติพี่น้องพ่อแม่อาจจะเป็นเอ่อเพื่อนหรือแม้แต่โชคชะตาในสิ่งที่แบบคุณคิดว่าเอ๊ะ ชีวิตฉันมันเหนื่อยมันหนักมากๆในช่วงนี้มันดูเหมือนมืดแปดด้านอะไรเงี้ยแต่ มีบางสิ่งบางอย่างทำให้มันดีขึ้นหรือปัญหามัน คลี่คลายขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Queen of Pentacles ผู้หญิงชาวราศีธนูในช่วงนี้นะคะก็จะมีความรสนิยมดีนิดนึงการที่จะเลือกของเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งคุณอยากจะแบบ ลงทุนครั้งหนึ่งขอให้แบบใช้ได้แบบนานๆนี่คือรสนิยมดีอย่างหนึ่งแล้วก็ในความรักชาวราศีธนูผู้หญิงนะคะการที่จะเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามามักที่จะเลือกคนที่มีฐานะเท่าเทียมกันหรืออาจจะสูงกว่าคุณก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วคุณคิดว่าความรักอย่างเดียวมันกินไม่ได้แล้วกับในสังคมปัจจุบันนี้นะคะมันต้องจะต้องมีในเรื่องการเงินฐานะต้องเท่าเทียมกันบ้างแหละหน้าที่การงานของเขามั่นคงแค่ไหนอะไรก็ว่ากันไปก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนะแล้วคุณเป็นคนที่ชอบลงทุนหรือบางคนนี่ชอบอยากจะแปลสภาพเงินสดไปเป็นอสังหาริมอสังหาริมทรัพย์หรืออาจจะแปลสภาพไปเป็นที่ดินนะอาจจะแปลสภาพไปเป็นหุ้นไปซื้อหุ้นไปซื้อทองไปซื้ออะไรไว้เป็นสิ่งที่สามารถเก็งกำไรหรือสามารถทำให้เงินของคุณนั้นมันงอกเงยได้ในอีกห้าปีสิบปีอะไรประมาณนี้คือคิดในเรื่องของการลงทุนการ ทำธุรกิจตลอดเวลาถ้าเป็นคนที่เป็นนักธุรกิจนะนักธุรกิจหญิงคุณจะเก่งมากๆในช่วงนี้นะคะบริหารจัดการเงินได้เป็นอย่างดีด้วยนะ ต่อมานะคะไพ่ใบนี้ไม่พูดก็ไม่ได้ก็เกี่ยวกับเรื่องผู้ชายชาวราศีธนู จริงๆแล้ว คุณนะจะชอบผู้หญิงที่ทำงานเก่งมี passion ในการทำงานหรือคุณชอบผู้หญิงที่บริหารจัดการเงินได้เป็นอย่างดีไม่ใช่ผู้หญิงที่ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยไปวันๆนะคะหรือแต่งตัวสวยใช้ฟุ่มเฟือยไปวันๆโดยไม่คิดอะไรคุณจะไม่ชอบแต่คุณจะชอบผู้หญิงที่สามารถมีเงินแล้วสามารถลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันงอกเงยขึ้นได้คือพูดง่ายๆคือชอบผู้หญิงที่อาจจะเป็นเศรษฐีนีหรืออาจจะเป็นผู้หญิงประมาณว่า เป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการเองเป็นระดับผู้จัดการทำงานสินเชื่อธนาคารหรือการเงินหรืออะไรก็ว่ากันไป นะคะคุณจะชอบผู้หญิงที่แบบสามารถบริหารจัดการเงินได้เป็นอย่างดีแต่คุณรู้ไหมอาจจะมีข้อเสียนิดนึงนะคะเธอค่อนข้างที่จะมีรสนิยมดีนะรสนิยมดีนำมาซึ่งการอาจจะใช้เงินแบบ ในการซื้อสิ่งนั้นมันอาจจะแพงหน่อยเช่นซื้อกระเป๋าหลุยส์วิตตองหรืออะไรประมาณนี้นะคะคุณก็อย่าไปบ่นเธอว่าเธออะทำไมต้องซื้อแบบทำไมไม่ซื้อกระเป๋าใบแบบธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นการเสริมบุคลิกของเธอด้วยความน่าเชื่อถือโดยเฉพาะคนที่เป็นนักธุรกิจเนี่ยก็ต้องใช้สิ่งเหล่านี้ในการที่จะแสดงความน่าเชื่อถือในตัวของเธอได้ด้วยเช่นเดียวกันมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ ก็ต้องยอมรับในทุกๆอย่างที่เธอเป็นโอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีธนูนะคะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดินธาตุน้ำราศีกรกฎนะ ต่อมาจะเป็นไพ่สรุป ให้กับชาวราศีธนูหนึ่งไม้ หกเหรียญแล้วก็ไพ่เดอะซันนะสำหรับไพ่หนึ่งไม้นะคะคือไพ่ที่อาจจะเปิดโอกาสใหม่ๆให้ชาวราศีธนูได้ทำงานใหม่ๆที่มันท้าทายกับความรู้ความสามารถของคุณนะคะจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งหรือมีใครเสนอโปรเจกต์หรือมีงานอะไรใหม่ๆให้ชาวราศีธนูได้ทำนะคะในช่วงนี้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะรับโอกาสนั้นเอาไว้มากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าเป็นคำแนะนำจากอาจารย์อาจารย์ขอบอกว่ารับโอกาสนี้เอาไว้ดีกว่านะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าโอกาสดีๆอย่างนี้มันจะเข้ามาในชีวิตของเรามากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะอันนี้เป็นการเปิดใจเปิดรับโอกาสสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตบ้างนะคะ แปดเหรียญใบนี้นะคะคุณมีความขยันขันแข็งดีอยู่แล้วเป็นคนที่แบบ ทำงานหัวชนฝาบางทีทำงานอะไรก็ได้ที่มันสามารถทำเงินให้กับชาวราศีธนูนะคะบางคนมีความขยันขันแข็งพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวของตัวเองก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเองไปบางคนอยากจะมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะคุณก็อยากที่จะ มีเงินสักก้อนหนึ่งแล้วก็ไปเปิดกิจการหรือทำธุรกิจนะทำความฝันของตัวเองให้มันเป็นจริงอะไรประมาณนี้ก็ได้เพราะว่าคุณเป็นคนที่ชอบการที่โชว์ฝีมือโชว์พรสวรรค์โชว์ความสามารถของคุณนะคะต่อมาก็คือไพ่เดอะซันไพ่ใบนี้แสดงถึงความสุขความสมหวังของชาวราศีธนูที่คุณตั้งใจไว้หรือคุณเพียรทำมาตลอดในอดีตที่ผ่านมาคุณจะมีความสุขประสบความสำเร็จสมหวังอย่างแน่นอนถ้าเป็นในเรื่องธุรกิจหรือการทำงานคุณก็มีความสมหวังเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับไพ่เดอะซันและแสดงถึงการมีชื่อเสียงด้วยใครที่อาจจะเป็น TikToker YouTuber หรือทำเพจอยู่ในช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงแล้วก็ผู้คนที่จะรู้จักคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ